สวัสดีครับแฟนๆรายการศาลายาการช่างทุกท่านนะครับปีใหม่นี้นะครับโอกาสดีๆแบบนี้นะครับผมขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับแซมมัวนะครับซึ่งจะมาช่วยทำให้รายการศาลายาการช่างของเราแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ อยู่ไหนล่ะเนี่ยแซมมัว แซมมัว แซมมัว
อะไรจาน
ทำอะไร
ผมว่ารถมันเสียครับจาน
ฮะเป็นไปได้ยังไง
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
ฮะ
เครื่องสะดุดเพลาหักสลาย
เฮ้ย
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
เฮ้ย
ได้ไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทปัง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีในการที่จะทำให้เจ้าแบตเตอรี่ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับกลับมาสตาร์ทติดเหมือนปกติอีกครั้งนะครับด้วยวิธีการพ่วงแบตที่เรารู้จักกันอันนี้เป็นรถยนต์ที่แบตเตอรี่ปกตินะครับเดี๋ยวเราจะอาศัยแบตเตอรี่ของเขานี่นะครับมาช่วยในการสตาร์ทรถยนต์ของเราที่แบตหมดนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมีนะครับก็คือสายพ่วงนะครับ แม่ทันใจเลยครับเรื่องของสายพ่วงนะครับปกติแล้วรถจะสตาร์ทได้นะครับรถยนต์ทั่วๆไปจะใช้ไฟหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับแต่ถ้าเกิดบ้านมีรถปิกอัพด้วยรถบรรทุกด้วยนะครับก็อาจจะต้องเลือกสายจัมป์สามารถทนกระแสไฟได้ถึงระดับ สี่ร้อย แอมป์ ห้าร้อย แอมป์อันนี้ก็แล้วแต่นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการเชื่อมพ่วงต่อกันระหว่างรถสองคันนี้จะเห็นได้ว่าสายจัมป์แบตนะครับมีสองสีนะครับสีแดงกับสีดำนะครับสีแดงๆเนี่ยนะครับก็เป็นขั้วบวกนะครับสีดำก็ขั้วลบนะครับขั้นตอนแรกเราจะเอาสายสีแดงนะครับเป็นขั้วบวกนะครับไปจับกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ที่ไม่มีไฟนะครับ การจับกับแบตเตอรี่ขั้วที่ไม่มีไฟก่อนก็เพื่อเราไม่รู้แหละนะครับ spark หรือว่าไฟมันจะเดินมันจะรั่วมันจะเกิดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับเป็นความปลอดภัยที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้จากบวกที่ไม่มีไฟนะครับผมก็จะไปจับบวกที่มีไฟ พอบวกเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ก็เราอยู่กับรถที่มีไฟเนาะเราก็เอาขั้วลบฝั่งเนี้ยนะครับที่เป็นสายสีดำเนี่ยนะครับหนีบกับขั้วลบของรถที่มีไฟนะครับ แล้วเราก็จะเหลือลบอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็เดินย้อนกลับมาที่รถที่ไม่มีแบตอันนี้แหละสำคัญนิดนึงนะครับอย่าเอาขั้วลบตัวนี้ต่อขั้วลบของแบตเตอรี่ที่ไม่มีไฟเลยนะครับซึ่งมีโอกาสเกิด spark บางทีแบตเตอรี่มันก็ไม่ได้หมดนะครับตรงนี้อาจจะมีก๊าซไฮโดรเจนหรืออาจจะมีก๊าซที่สามารถ ติดไฟได้นะครับนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือเอาขั้วลบตัวนี้นะครับไปหนีบกับตัวรถจุดที่เห็นว่าเป็นเหล็กที่ไม่มีสีเคลือบไม่มีสีพ่นเห็นเป็นเหล็กชัดๆนะครับตรงนั้นแหละครับเหมาะสมที่สุดแล้วก็ไกลๆแบตนะครับก็ซึ่ง ผมก็จะไปหนีบนะจุดนี้นะครับเหมาะมากเลยครับขั้นตอนต่อไปที่จะต้องทำนะครับเราก็จะไปสตาร์ทรถคันที่มีไฟมีแบตอยู่แล้วนะครับ ข้อแนะนำอันนึงก่อนที่จะสตาร์ทนะครับให้มั่นใจว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเนี่ยนะครับปิดนะครับก็จะได้ไม่ไปแย่งไฟนะครับที่เราพยายามที่จะชาร์จรถอีกคันหนึ่งนะครับ ปิดให้หมดทั้งองค์ทั้งแอร์ปิดหมดเลยนะครับ สตาร์ทรถคันนี้นะครับทิ้งไว้สัก สามนาทีห้านาทีนะครับ และนี่คือวินาทีสำคัญนะครับ เราพ่วงแบตมาแล้วนะครับสามนาทีนะครับจะทดลองกันว่าสตาร์ทติดหรือไม่นะครับลุย มาพอสตาร์ทติดแล้วควรจะติดเครื่องแบบนี้ทิ้งไว้นะครับหรืออาจจะเร่งสักนิดนึงนะครับเพื่อทำให้การระบบการชาร์จไฟของรถคันนี้นะครับเริ่มทำงานเป็นปกตินะครับแล้วทำให้ไปเติมไฟกับแบตที่มันเพิ่งหมดไปนะครับนอกจากนั้นก็หลังจากที่ผมถอดอุปกรณ์หมดแล้วเนี่ยผมก็จะเอารถคันนี้ไปวิ่งอย่างน้อยสักยี่สิบนาทีนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าถ้าดับเครื่องอีกครั้งหนึ่งกลับมาสตาร์ทยังสตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้รถคันนี้ก็ติดแล้วนะครับแล้วก็ถึงขั้นตอนในการถอดสายพ่วงนะครับหลักการในการถอดก็ไม่มีอะไรนะครับเรามายังไงนะครับก็ย้อนกลับทางนั้นนะครับทุกครั้งที่เราถอดสายเนี่ยนะครับมีโอกาสจะเกิด spark ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะถอดเจ้าตัวสีดำนี้ออกก่อนนะครับเราจะไม่ยอมให้สีแดงซึ่งมีไฟนะครับถ้าเกิดเผลอถอดสีแดงแล้วไปแตะที่ตัวรถตรงไหนนะครับช็อตสร้างความเสียหายกับตัวแบตเตอรี่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ถอดสีขั้วลบรถที่แบตหมดก่อนนะครับแล้วก็ขั้วลบของรถที่มีแบตนะครับเสร็จแล้วก็เป็นขั้วบวก ของรถมีแบต นะครับแล้วก็กลับมา ขั้วบวก ของรถที่แบตหมดนะครับเพียงแค่นี้นะครับก็ถูกวิธีปลอดภัยด้วยครับ และนี่ก็คือวิธีการจัมแบตเตอรี่รถยนต์ที่ถูกต้องนะครับทำถูกวิธีนะครับแบบนี้นะครับง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับและมั่นใจได้ว่าแบตเตอรี่รถยนต์ของท่านจะกลับมา
แข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร
แบตหมดต้องหาสายพ่วงแต่ถ้ารักหมดห่วงต้องมาหาพี่ครับผมพบกับผมอาจารย์แซมกับรายการศาลายาการช่างได้ใหม่นะครับเพราะเรายังมีเรื่องในบ้านอีกมากที่เราซ่อมได้ครับ